มาแล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องแยกทำคลิปกินนะคะทุกคน
ใช่
แต่บ่พี่น้องมาเด้อมาค่ะ อร่อยมาก โอ้ได้อะไรมา
ได้อะไรมาเนาะนี่เนาะ
ซื้อน้ำแข็งกับน้ำ
ได้อะไรข้าวหอม โอ้ยมามา
โอ้ข้าวหอมก็ได้
ข้าวหอมก็ได้เว้ย
ไหนอะไรอ่ะ ได้อะไรมาดูดิ โอ้ป้าดบอกว่าบอเอาน้ำแข็งมาจังได้ขึ้นเด็กขึ้นน้ำแข็งมาแบบ
ไม่พี่ไปเจอว่าเอาน้ำแข็ง
เหรอ
อ้าวเหรอเอาน้ำแข็งเอาแก้วมาเอาแก้วมามาเพชรเพชรเพชรพอดีเลย
ว้าวแม่
ฮะ
อ้าวเอานี่นี่นี่ไปใส่น้ำแข็งนี่
พ่อ
อันนี้เอาใส่น้ำแข็ง
แม่ทำคลิปกินเมื่อกี้พ่อก็เลยไปถ่ายคลิปกิน
อุ้ยขอโทษ
กระทอดกระทอดแล้ว
อันนี้อันนี้น้ำ
อันนี้นะแม่ใช่ไหมโอเคขอบคุณค่ะเงี้ยว
มันโดนน้ำ
เงี้ยวเงี้ยว
Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to
birthday to you
นะ
you
Happy birthday to you
Birth อันนี้เจ้าของงานวันเกิดครับ
มามามานะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอสุขสันต์วันเกิดนะคะลูกสาว
น้องใบเฟิร์น
โอ้สิบสองปี พี่น้อง ขอพรหรือยังนี่ ขอพรหรือยัง
แล้ว